สวัสดีครับมาพ้อกับหนุ่มภูพานเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาเอาหอยพี่น้อง โอ้โหหอยหลายครับ หาเก็บเอาพี่น้อง หอยแมงภู่เนาะ เก็บก้อนหินหุ่นแม่นเบิดเลย นี่ครับหอย ผลงาน ได้หอยมา ได้หลายอยู่พี่น้อง ตัวงามๆอยู่ ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง พอได้กิน นี่ครับตรงหนึ่ง พากันมาหาหอยครับ น้ำกำลังที่ขึ้นอยู่พี่น้อง ลอยคลองลองลองอยู่ครับส่วนหนึ่ง นี่ครับ แอนเบิดแหละน้ำก้อนหิน เออวิวงามครับมุมนี้ หอยก็สิพอแล้วล่ะ บรรยากาศมาเอาหอย วันนี้วันหยุดนะพี่น้องเนาะ โอ้แดดบาดนี่ แดดย่างจ้าเลย แม่นเบิดเลยพี่น้องน้ำโปะ หอยแมงภู่จับเต็มหมดเลย แต่ว่าได้ออกไป ออกไปเอาน้ำก้อนหินนี่พี่น้อง มีแต่หอยพี่น้อง จับเต็มอยู่ นี่ครับเพิ่นเอาอยู่หาอยู่เพิ่น พอได้กิน คนละกระสอบพี่น้องพอแล้ว มาอาบน้ำวันหยุดพี่น้อง เอา คนมันเล่นหลายอยู่หาดมันร้อนเนาะ มานั่งน้ำหอมใหม่โอ้แดด แดดหลาย นี่ครับสามคนกำลังลุยน้ำอยู่ ลอยคว้างลองลองอยู่พี่น้องเอ้ย เอา นี่ครับเบิ่งบรรยากาศ หาดมันหาดทรายครับหาดหิน คนลงมาหาหอยครับเต็มเลย ฝั่งไหนกับมาเลเซียนะพี่น้อง นี่ครับ มาเลเซียอยู่ฝั่งนั้น โอ้เงียนเบิดพี่น้อง บรรยากาศ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สนิทเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มภูพานนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ครับ ขอบคุณครับ